Happy Birthday ครับฟ้า
ทำไมคุณถึงเป็นผู้ชายงี่เง่าขนาดนี้นี่คะนี่ถ้าคุณไม่รู้ใจฉันแบบเนี้ย เราก็เลิกกันเถอะเราก็เลิกกันเถอะ นี่มันอะไรกันอะ
ก็ ปาร์ตี้วันเกิดของฟ้าไงครับ
ปาร์ตี้เหรอแค่สองคนเนี่ยนะ แล้วทำไมไม่ชวนเพื่อนๆมาด้วยแบบนี้มันจะสนุกยังไงอะ
<laughs> ผม อยากอยู่กับฟ้าแบบ สองต่อสองนะครับ Happy Birthday ครับฟ้า
อะไรอะ กล่องเล็กนิดเดียวเอง
ก็ลองเปิดดูสิครับ ผมรู้ว่าฟ้าต้องชอบ เซอร์ไพรส์นี่ สีชมพูที่ฟ้าชอบด้วยนะครับ
ตาบอดสีเหรอนี่มันสีแดงไม่ใช่สีชมพู
ฟ้าดูดีๆก่อนนี่มันสีชมพู
ฟ้าชอบสีชมพูกลีบกุหลาบไม่ใช่สีชมพูเข้มแบบนี้ คบกันมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้ใจกันอีกเหรอ
ฟ้า แล้วจะไปไหนอะฟ้า ฟ้า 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 อย่างงอนสิฟ้า
คุณรู้ไหม ว่าคุณมันเป็นผู้ชายที่งี่เง่าที่สุดเลย ฉันชอบปาร์ตี้ที่คนเยอะๆคุณก็ไม่ชวนเพื่อนมา ฉันชอบลิปสติกสีชมพูอ่อนคุณก็เอาสีชมพูเข้มมาให้ ฉันถามจริงๆนะ คุณรักฉันบ้างไหมเนี่ย
รักสิฟ้า รักมากด้วย
รักเหรอ รักแล้วทำไมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวฉันเลยอะ
แล้วผมต้องทำยังไงเหรอฟ้า
โอ๊ย ถามแบบนี้อีกแล้ว นี่ถ้าคุณไม่รู้ใจฉันแบบเนี้ย เราก็เลิกกันเถอะเราก็เลิกกันเถอะ
เป็นไรวะเพื่อน เรื่องแฟนนี่ก็ดี อย่าบอกนะว่าเขาขอแกเลิกอีกแล้วอะ
ใช่
อะไรวะ คบมาสามปีเขาท้าแกเลิกไปอีกครั้งแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ วันหนึ่งก็เลิกกันหลายรอบอะ เลิกแล้วก็ดี ดีแล้วก็เลิก
โถ่ไอ้นนท์ ฉันสงสารแกจริงๆเลยว่ะ
ทำไงได้ล่ะ ฉันรักเขาอะฉันก็ต้องอดทน
แกคิดแบบนี้ไม่ถูกนะเว้ย ความรักมันต้องไม่มีคำว่าทนไว้เพื่อน มันต้องมีแต่คำว่าเข้าใจ
กันเขาพูดถูกนะนนท์ เพราะว่าความอดทนของคนเราอ่ะ มันมีวันหมดกันได้ อ้อเดี๋ยววันนี้ต้องมีประชุมด้วยนะ เราไหวใช่ไหมนนท์
ไหวสิครับ
ดี เราต้องแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกัน ถ้าไม่งั้นน่ะ พังหมดแน่
สู้ๆไว้เพื่อน
เออ
จะทนได้นานแค่ไหนวะเพื่อน
ลูกค้าถ้าต้องการอะไรเนี่ยจัดเต็มที่เลยนะนนท์ แต่ แต่ถ้าลูกค้าต้องการอะไรที่เราไม่สามารถให้ได้เนี่ย เราก็ ไม่รับหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แฟนผมเองนะครับพี่ติ พี่ติพูดต่อได้เลยครับ
ทะเลาะกันแบบนี้ ถ้าไม่รับสายอ่ะ มันจะยิ่งแย่นะนนท์ รับเถอะ พี่ไม่ว่าหรอก
ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลฟ้าว่าไง มีอะไรค่อยคุยได้ไหมผมประชุมอยู่
ไม่ได้ ฟ้าต้องการพูดกับนนท์ตอนนี้ นนท์มาหาฟ้าที่ร้านอาหารเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามาไม่ได้เราก็เลิกกัน
เขาว่าไงบ้าง เขาจะมาไหม
เขาบอกว่าเขาติดประชุมอะ
อ้าว เหรอ งั้นก็แสดงว่าเขาทำงานไม่ได้ไปติดผู้หญิงที่ไหน
ไม่รู้สิ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันอะปกตินนท์เขาจะเป็นคนงอฉันตลอดเลยนะ แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่งอฉันเลยอะ
ถ้าแกอยากรู้อ่ะ แกก็ไปหาเขาที่ทำงานสิ จะได้คุยกันให้รู้เรื่องไปเลย
อ้อเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงข้าวเอง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ เล่าฝ่ายกันจริงๆเลยอะ
นี่พี่จะเลี้ยงปลอบใจผมเหรอครับ
ฉันน่ะให้ได้แค่กำลังท้อง แต่ส่วนกำลังใจอ่ะแกต้องสร้างเอาเอง
ว่าแต่ เราจะไปกินร้านไหนดีครับ ผมขอร้านที่มีแอร์เย็นๆนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยร้อนจนตับจะระเบิดออกมาแล้วเนี่ย
มีความสุขกันจริงๆเลยนะ
มาทำไมที่นี่ ผมอายเขา
อายทำไม แต่ฟ้าไม่อาย วันนี้เราต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่อง
มาทางนี้เลยฟ้า ทางนี้ฟ้า
บอกมา ทำไมคุณถึงไม่โทรหาฉัน
เอาก็คุณบล็อกเบอร์โทรบล็อกไลน์ผม ผมจะติดต่อคุณได้ยังไง
ติดต่อไม่ได้คุณก็ขับรถมาหาฉันก็ได้นี่
ผมกลัวว่าถ้าผมไปหาคุณ คุณก็จะไล่ผมไปอีก
ทำไมคุณถึงเป็นผู้ชายงี่เง่าขนาดนี้นี่ฮะ
งอนนิดนิดหน่อยหน่อยแต่พองามอ่ะผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ แต่งอนบ่อยๆแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ไหวนะ
ให้ผู้ชายตามง้อบ่อยๆผู้ชายก็เบื่อเป็นนะครับ
แต่มันก็เป็นหน้าที่ของผู้ชายไม่ใช่เหรอคะ ที่ต้องง้อผู้หญิงนะ ถ้าผู้ชายมันไม่ได้เรื่อง ก็ถูกบอกเลิกแบบนี้แหละ ไม่เห็นจะแปลกนี่
คบกันมานานหลายปี บอกเลิกครั้งสองครั้งก็คงไม่เป็นไรหรอกครับ แต่นี่บอกเลิกเป็นพันครั้ง ผมว่ามันไม่ใช่นะ
นี่คุณให้เพื่อนมารุมด่าฟ้าเหรอ คุณทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติฟ้าเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เลิกกันเถอะ
อีกแล้วเหรอฟ้า ผมทะเลาะกับคุณทีไร คุณก็ต้องพูดคำนี้ออกมาทุกทีอะ
ก็คุณมันเป็นผู้ชายเฮงซวยนี่
โอเค ผมมันเฮงซวยผมมันไม่ใช่คนดี ผมยอมแพ้แล้วฟ้า บางทีชีวิตคู่ของเรามันอาจจะมาสุดทางแล้วก็ได้
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าผมจะเลิกกับคุณจริงๆเหมือนที่คุณท้าผมมาตลอด ผมว่าคุณคงเข้าใจนะฟ้า
นนท์
แล้วผมขอเตือนคุณในฐานะคนที่เคยรักกัน คุณต้องปรับปรุงตัวเองเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะคบกับผู้ชายอีกกี่คน คุณก็ต้องเลิกอยู่ดี ไม่ใช่เพราะคุณท้าให้เขาเลิกนะ แต่เพราะเขาทนคุณไม่ได้
นนท์ ทำไมคุณพูดกับฟ้าแบบนี้
พี่ติครับผมหิวข้าวแล้วครับไปกินข้าวกันเถอะ
เยี่ยม มื้อกลางวันให้พี่ติเป็นคนเลี้ยง ส่วนมื้อเย็นแกต้องเป็นคนเลี้ยงนะเว้ย เพื่อเป็นการฉลองความโสดของแกไงโอเคป่ะ
ได้เลยเพื่อน
ไปงั้นไปเถอะ
ครับ ไป
นนท์นนท์กลับมาก่อน กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะนนท์นนท์
เฮ้ย
นนท์
ใจเย็นๆดิ แกจะไปง้อเขาทำไม ผู้ชายคนเดียวนะหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้
แต่นนท์ เขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยเจอมาเลยนะ เขารักฉันและยอมฉันทุกอย่าง ฉันหาผู้ชายดีๆแบบนนท์ไม่ได้อีกแล้วอะฟาง
ถ้าเขาดีจริงอะแล้วแกจะไปบอกเลิกเขาทำไม
ก็ฉันอยากเป็นคนสำคัญของเขาอะ ฉันอยากให้เขาเอาอกเอาใจฉันมากๆฉันผิดเหรอฟางฉันผิดเหรอ
แต่ฉันว่าการกระทำของแกอะ แกอยากเอาชนะเขามากกว่านะ
อย่าปากพล่อยอยากเอาชนะด้วยวิธีท้าทายให้เลิกกัน เพราะมันอาจทำให้อีกฝ่ายหมดความอดทน แล้วคนที่ท้าให้เลิก จะเป็นฝ่ายที่เสียใจซะเอง
ละครจบแล้วครับ เพื่อไม่ให้พลาดละครสนุกๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ต้องมนต์ฟิล์ม หนึ่งเก้า เจมาทอย YouTube ต้องมนต์ฟิล์ม TikTok ต้องมนต์ฟิล์มครับ